ครับกับสวัสดีครับกับสวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาพอดีเจอฝรั่งนะครับ ลูกหนึ่งมันเป็นตะเก็บนะครับ เอ่อหน่วยใหญ่นะครับ ค่อนข้างลูกใหญ่มากนะครับอ่าเป็นเอ่อหงปอซือนะครับ เดี๋ยวกำลังแกะนะครับ อ่าเป็นหงปอซือนะครับค่อนข้างใหญ่นะครับอ่าอายุเอ่อ น่าจะเดือนกว่าๆหรือสองเดือนแล้วนะครับน่าจะน่าจะประมาณนั้นแล้วนะครับ เดี๋ยวเพิ่นแกะนะครับ เดี๋ยวสิลองอันนั้นให้เบิ่งนะครับ อ่าอันนี้เป็นรุ่นแรกที่ห่อนะครับ ผิวเอ่อบ่ปานใดสำหรับผมนะครับ
อ๋อ
สำหรับคนขายนะครับ
เขาใส่อินทรีย์
อาจสิมีเอ่อ
เอาไว้ใส่ยาฆ่าแมลง
พอเฮาพอเฮาใส่อินทรีย์นะครับนะครับ ผิวก็บ่ปานใดนะครับเอ่อค่อนข้างมีจุดนะครับ มีจุดดำๆมีหยังอาจสิมีรามีหยังลงเข้ามาอยู่ นะครับ อาจสิอยู่ประมาณนี้เนาะ อ่าค่อนข้างลูกง่ายนะครับลูกง่ายเลยทีเดียวนะครับ เป็นรุ่นแรกนะครับห่อห่อรุ่นแรกๆนะครับซุ่มซุ่มนี่ก็สิ น้อยๆอยู่นะครับแต่ผมบีบเบิ่งนะครับก็สินี่ ลูกน้อยๆอยู่เดี๋ยวก็สิเป็นรุ่นต่อไปน่าจะประมาณสิ้นเดือนนะครับสิ้นเดือนกุมภาสิ้นเดือนนี้นะครับ อาจสิได้เก็บนะครับ อันนี้ลองสับเบิ่งดูอ่ะ สับ สับค่าสับค่าต้นเบิ่งดูคือคนเดินเบิ่งนะครับ มันเป็นยังไงนะครับอ่าที่จริงผมก็มีเก็บไปกินแล้วนะครับ อยู่อ่าประมาณ อ่าสองสามหน่วยนะครับ เก็บไปกินแล้วนะครับ ประมาณสองสามหน่วย นะ ว่าผิวมันสิเป็นยังไงนะครับ อ่าระวังเด้อ <laughs> อืม ได้ปะ อืมเอาค่อยๆเฮ็ดค่อยๆเฮ็ดนะครับ อ่า มันสีแดงคือเพิ่นบ่นะ อ่าแต่มันค่อนข้างอันนั้นแหละมันก็โอเคแหละอ่าออกซ้ำๆนะครับ ออกแดงซ้ำๆจังหน่อยนะครับอืม อ่าเด็ดเด็ดลงมาเด้อเด็ดลงมานะ นะครับเด็ดลงมาเลยนะครับ เดี๋ยวกรรไกรตัดกิ่งเขาสิได้แต่งกิ่งนี่นำ พอดีนะครับ นี่อาจจะอยู่ประมาณนี้นะครับ ลองผ่าผ่าเคิงดู ผ่าเคิงเลยนะครับ อ่านะครับ ผ่าเคิงเลยปะ เออ ผ่าครึ่งเลย นะครับ ใจเย็นๆเด้อมันสิเสียสับมือเด้อ อืมเอามีดออกแล้วหักเลยบัดทีนี้ อ่าหัก อ่าก็สิอยู่ประมาณนี้นะครับบ่แดงแห้งนะครับบ่เป็นตาย้านนะ ก็สิอยู่ประมาณนี้นะ
ชิมได้กรอบอะเสียงกรอบมากเลย
อันนี้ชิมเบิ่ง อืม อืม อืมแซ่บบ่หวานบ่ หวานซับซับให้น้ำเนี่ยนะครับ อืม เอาวางไว้นะ เดี๋ยวถือให้เออก็สิอยู่ประมาณนี้นะครับ
อืม
อ่า อืม เราต้องการขยายพันธุ์มันนำนะครับพอก่อน นะ อืมนั่นตาแดงตาแดงบ่แห้งนะครับตาแดงบ่แห้ง อืม
ไม่แกะจ้ะ
หวาน หวานเลยนะครับ เออ เออของหนานี่นะครับ อ้าว อ่ะคือว่า
กรอบ
อืม ถ้าตัดแล้วนะครับ ถ้าเอาลูกออกแล้วกันแกจะจริงนะถ้าเอาลูกออกแล้วนะครับเอาของผมมันสิเป็นค่อนข้างง่ายไงนะครับ ผมก็สิตัด ผมก็สิแต่งกิ่งน้ำเลยนะครับ อันไหนที่เอาออกลูกออกแล้วผมก็สิแต่งกิ่งน้ำนะครับตัดออกนะครับเดี๋ยวสิเฮ็ดเห็นเป็นรุ่นต่อไปนะครับ เดี๋ยวให้เฮ็ดเห็นเป็นรุ่นต่อไปนะครับ เสร็จแล้วมันก็สิเป็นงานหล่นๆแบบนี้นะครับงานมันไงนะครับ งานมันไงมันหล่นๆนะครับมันเราเอ่อมันสิแตกออกมานะครับ กิ่งหน่อยๆมันสิแตกออกมาแล้วมันเฮ็ดให้เอ่อ ของเฮาเฮ็ดเป็นรุ่นต่อไปเด้อเลยนะครับ รุ่นต่อไปเด้อเลยเนาะ อันนี้ก็เป็นกิ่งตอนนะครับกิ่งตอนผมจักสิได้จังใดเนาะ หัก มีหักบ่วะ เนาะ กิ่งตอนผมก็จักสิได้จังใดนะครับ ผมสิได้ซื้อเพิ่นหรือว่าจังใด โอ้ อันนี้กินอันนั้นเหรอ แกะให้แน่ควัน <laughs> ไม่ค้ำนะครับ ไม่ค้ำจนว่าบาดแล้วนะครับบ่ได้เห็นสักเทื่อบ่ได้สังเกตสักเทื่อนะครับ โอ้ นี่ครับจะเป็นแผลแม่มนี่เขาเลิกละ
มันเป็นจุดไอ้นี่ก็ไม่มีนะไม่
เนาะ อืม อืม
ไม่เน่านะมันเป็นจุดดำ
อืม อ่าล่องล่องฝานออกเบิ้งล่องฝานเปียกเบิ้งนะครับ เดี๋ยวฝานเปียกเบิ้งนะครับเอ่อ
แต่มันก็ไม่เน่านะ
มันมันเป็นเอ่ออันนั้นเป็นจุดซื่อๆนะครับเป็นภายนอกนะครับล่องปอก
น่ะเห็นนะ
อ่าถ้าปอกเปียกออกเบิ้งมันก็สิดีๆอยู่นะครับ
ก็ไม่มีนะ
ลองลองปาดเขาเลิกๆเบิ้งอ่า นะครับมันก็สิเป็นเนื้อดีๆอยู่นะครับข้างในมันดีๆอยู่สามารถกินได้ปกติ แต่ถ้าถ้าคนเอาไปขายนี่ราคามันสิตกนะครับ เนื่องจากผิวบ่งามนะครับ ผิวมันบ่งามนะครับ ถือว่าเป็นเกรด B นะครับถือว่าเป็นฝรั่งเกรด B นะครับขายนะครับ โอเคครับก็จะประมาณนี้เนาะ ประมาณนี้ผมก็จะเอ่อ เดี๋ยวก็จะเดินดูไปเรื่อยๆนะครับเดินดูไปเรื่อยๆแล้วก็สิมีเอ่อ เป็นจังไดนะครับอันนี้เป็นฝรั่งนะครับหงเป่าซื้อนะครับเดี๋ยวหมุนเบิ่งนะครับ ที่นี่มีแปดสิบต้นนะครับ ฝรั่งหงเป่าซื้อ
ไปดูเฟิ่น
นะครับแล้วก็สิมีเฟิร์นน้ำมีเอ่อ
เฟิ่นพอเก็บละ
หงซินนะครับมีหงซินมีแตงโมมีไข่มุกแดงนะครับอย่างละต้นสองต้นซุ่มนี่แต่ละหลักก็สิเป็นเอ่อหงเป่าซื้อนะครับเป็นหงเป่าซื้อทั้งหมดร่วมกันประมาณแปดสิบต้นนะครับ อ่าหงเป่าซื้อนี่อยู่ประมาณหกสิบเจ็ดสิบต้นเจ็ดสิบต้นนะครับน่าจะได้นะครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้เนาะ โอเคครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณทุกคนจริงนะครับที่เข้ามาชมนะครับเข้ามาฟัง โอเคครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ